สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour อีกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมได้เดินออกมาจากหนองแล้วนะฮะ หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้ผมได้เข้าไปหาปลากัดแล้วก็ ไปเจอพวก ปลาเล็กปลาน้อย โดยเฉพาะปลาช่อนตัวเล็กนะฮะ ที่มันไปกระจุกกันอยู่ที่ เป็นแอ่งน้ำที่ใกล้กำลังจะแห้งเป็นแอ่งสุดท้าย ผมก็ได้ ตัดสินใจครับที่จะ โกยเอาปลาเล็กปลาน้อยทั้งหมด รวมทั้งลูกปลาช่อนที่อยู่ในแอ่งนั้น มาทั้งโคลนเลยนะฮะ แล้วก็ จะเอามันมาปล่อยตรงน้ำลึกก็ถือว่า เราพักการหาปลากัดของเราไปเพื่อช่วยชีวิตปลาเหล่านี้ก่อน เห็นแล้วมันอดไม่ได้ครับ นี่ครับปลากัดเราหาได้ทั้งหมดตอนนี้ห้าตัวครับ ผมหา ได้มาห้าตัวเป็นตัวใหญ่สองแล้วก็ตัวเล็กอีกสามนะฮะ ก็จำเป็นต้องพักไว้ก่อนเพราะไม่อย่างนั้นปลาที่ผม โกยมาทั้งหมดนี้มันจะตายนะฮะ ต้องรีบๆเอามันมาปล่อยก่อนนะเพราะตรงแหล่งน้ำที่ผมไปหาปลากัดมันไม่มีน้ำลึกเลยนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับว่ามันเยอะแค่ไหน อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ผมใช้หาปลากัดนะฮะก็จะเป็น ตะกร้าจริงๆเป็นฝาชีที่บ้านครับเป็นฝาชีครอบกับข้าวนะเนี่ยเล็กๆอย่างนี้นะฮะขโมยคุณแม่จันแดงมานะ ไม่ได้เรียกขโมยนะฮะก็หยิบมาโดยที่ไม่ได้บอก เดี๋ยวกลับไปคงจะโดนบ่นเล็กน้อยแล้วฮะ แล้วก็นี่ก็เป็นตะกร้าเป็นที่ขายขนมจีนทั่วไปนะฮะ และนี่ครับ เป็นปลาเล็กปลาน้อยรวมทั้ง ปลาช่อน ก็มีหลายไซส์นะฮะเดี๋ยวเราจะมาทำการปล่อยมันนะผมโกยมาทั้งโคลนเลยครับเพราะว่าจะได้ช่วย save มันนะฮะ นี่ครับ เยอะมากครับ เนี่ยปลาช่อน เราตักน้ำใส่มันหน่อยหนึ่งก่อนนะฮะ โอเค อ่ะอย่างน้อยๆมันก็ เพิ่มโอกาสรอด ล้างน้ำมันนิดนึง ก็อาจจะมีตายบ้างเป็นบ้างก็แล้วแต่ความอดทนแล้วครับ นี่ฮะปลา โอเคเราจะปล่อยมันเลยแล้วกันนะครับไม่ต้องใจเย็นนะฮะไปปล่อยให้มันไปนะฮะ ทั้งถังเลยนะฮะ นี่ฮะ โอเค ถึงแม้ว่าจะช่วยไม่ได้ทั้งหมดก็ถือว่าได้สักส่วนหนึ่งนะโดยเฉพาะ ลูกปลาช่อนก็ได้ประมาณเกือบยี่สิบตัวผมคิดว่า น่าจะถึงแล้วสิบกว่าเกือบยี่สิบทั้ง ตัวไซส์นิ้วชี้ถึงนิ้วก้อยหรือเล็กกว่านิ้วก้อยก็มีนะ ก็ถือว่า คลิปนี้ เป็นคลิปสุดท้ายในการอัดคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อน แต่เดี๋ยวผมยังมีการเดินเข้าไปหาปลากัด ต่อนะฮะแต่ผมจะยังไม่เอากล้องวิดีโอไปเพราะว่า ในการถือกล้องวิดีโอถ่ายภาพแล้วก็หาปลาไปด้วยด้วยด้วยตัวคนเดียว ทำได้ลำบากมากครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกล้องผมจะพังเอาเพราะว่าบางทีอาจจะลื่นล้ม เอากล้องไปตกโคลนได้ก็ อย่าลืมคอยติดตามดูกันนะฮะว่า ผมกลับบ้านไปแล้วนะฮะคลิปหน้าผมจะ ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะฮะ ว่า เราจะได้ไปสักกี่ตัวนะฮะ ถ้าเทียบกับประชากรปลาเล็กปลาน้อยในหนองเลงทรายแล้ว จากเมื่อกี้เป็นถังนะแค่เก็บมาเศษเสี้ยวเท่านั้นมาไม่หมดจริงๆครับมันกระจัดกระจายไปหมดเปรียบเทียบกับอัตราส่วนกับปลากัดหนองเลงทรายที่เราได้ เพียงแค่ห้าตัวจากการหามาประมาณ เกือบสองชั่วโมงนะฮะ ก็ถือว่าปลากัด ป่าหนองเลงทรายหายากจริงๆครับแต่มันยังมีอยู่เพราะฉะนั้นฝากนิดนึงนะฮะ พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจถ้าใครอยากจะช่วยกันอนุรักษ์ช่วงนี้นะฮะน้ำมันแห้งแล้วนะแล้วเรามารีบๆช่วยกันเก็บมันมาเลี้ยงเพาะไว้ปล่อยตอนช่วง ฤดูฝนนะฮะก็ถ้าเกิดอากาศมันกลับมาฝนตก ต้องตามฤดูกาลตามปกติแล้ว เราอาจจะช่วยอนุรักษ์ พันธุ์ปลากัดหนองเลงทรายไปได้อีกสักระยะหนึ่งนะฮะยังไงก็ฝากด้วยนะฮะมาช่วยๆกันครับผมมันมีความสวยงามอยู่นะฮะและยังไงก็อย่าลืม คอยติดตาม ในช่อง G-Folk ต่อไปว่าจะ ขุนมันให้โตได้ไหมนะฮะต้องไปศึกษาการเลี้ยงปลากัดอีกนะฮะคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ